ศูนย์รวมศรัทธา
วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ท่านชนะชัชวาลวงศ์ได้มอบหมายให้ท่านพิชิตโสภาลุนป้องกันจังหวัดอำนาจเจริญ มาร่วมรายการกับเรานะครับ พร้อมด้วยท่านณัฐพงษ์ตั้งสกุลกุลพัฒน์นายกเทศมนตรีเมืองอำนาจเจริญ ซึ่งจะมีประเด็นพูดคุยกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอำนาจเจริญในวันนี้ มีอยู่กันทั้งหมด 3 ประเด็นนะครับ ประเด็นที่2ครับการจัดกิจกรรมภายในงานนมัสการพระมงคลมิ่งเมือง ประจำปี 2566 ทั่วถึงครับ เรามาพบกับทั้งสองท่านกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับท่านป้องกันครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ทั้งสองท่านก็มาร่วมรายการกับเรานะครับ ซึ่งเป็นประเด็นที่ได้ผมได้นำเรียนไปข้างต้นนะครับทราบนะครับ มาอีกหนึ่งประเด็นกันในวันนี้นะครับในเรื่องของการจัดกิจกรรมภายในงานนมัสการพระมงคลมิ่งเมืองประจำปี 2566 ขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีเมืองอำนาจเจริญท่านณัฐพงษ์ตั้งสกุลกุลพัฒน์ขอเรียนเชิญครับ
ครับกับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมนายณัฐพงษ์ตั้งสกุลกุลพัฒน์นายกโต้งครับนายกเทศบาลเมืองอำนาจเจริญครับ มื้อนี้ตื่นเต้นครับที่ได้รับเกียรติมาออกรายการวิทยุ ผู้ว่าคุยกับประชาชนทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดอำนาจเจริญในมื้อนี้ครับ ครับสืบเนื่องจากเทศบาลเมืองอำนาจเจริญ ร่วมกับคณะกรรมการอนุรักษ์และพัฒนาพุทธอุทยานพระมงคลมิ่งเมือง ในฐานะผู้จัดงานนมัสการพระมงคลมิ่งเมือง ประจำปี 2566 ซึ่งงานได้ดำเนินการจัดมาแล้วกว่า 40 ปีครับ ที่ผ่านมา ประชาชนชาวจังหวัดอำนาจเจริญ ก็ได้มีจิตอันเป็นกุศล ก่อสร้างพระมงคลมิ่งเมือง ไว้เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองเฮานะครับ ในการจัดงาน มี วัตถุประสงค์ที่จะให้พี่น้องครับ ได้ร่วมกันมาไหว้กราบไหว้สักการะบูชา พระมงคลมิ่งเมืองเฮาซึ่งเป็นศูนย์ร่วมจิตใจของพุทธศาสนิกชนนะครับ ครับ ประกอบกับทางจังหวัดอำนาจเจริญ ได้อนุมัติโครงการมหกรรมบุญมหาอำนาจอำนาจเจริญครับ เพื่อร่วมบูรณาการกับโครงการนมัสการพระมงคลมิ่งเมือง ประจำปี 2566 ครับ ก็ได้เพิ่มเติมชื่อการจัดงานเป็นงานนมัสการพระมงคลมิ่งเมือง และมหกรรมบุญมหาอำนาจ อำนาจเจริญประจำปี 2566 ครับ ครับ ในการจัดงานนะครับ คณะอนุกรรมการและ พัฒนาพระพุทธอุทยาน พระมงคลมิ่งเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดและส่วนราชการในจังหวัด หลายๆหน่วยงานนะครับได้มาจัดงานร่วมกันครับ ครับทางเทศบาลเมืองอำนาจเจริญเป็นผู้เตรียมความพร้อมในการจัดงานนะครับ ซึ่งมีขึ้น ระหว่างวันที่ 30 มกราคมถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2566 ครับ ครับ เมื่อวันจันทร์ที่ 30 ที่ผ่านมานะครับเป็น พิธีเปิดงานครับโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเป็นประธานในพิธี เปิดพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ หลังจากนั้นเวลา 7:30 น.ก็ได้เป็นพิธีมอบทุนการศึกษาจำนวน100ทุนทุนละ 1,000 บาทนะครับรวมเป็นเงิน 100,000 บาทครับ มอบทุนให้สามเณร50ทุนครับ นักเรียนอีก50ทุนครับ หลังจากนั้นเวลา 8 นาฬิกาก็มีพิธีถวายเครื่องสักการะพระมงคลมิ่งเมืองนะครับ ก็มีขบวนแห่เครื่องสักการะ ขบวนหุ่นฟางพุทธบูชา จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดครับ ร่วมพิธีเปิดงานครับ เวลา 8:30 น.ก็มีพิธีร่ำบูชาพระมงคลมิ่งเมืองครับ มีผู้เข้าร่วมประมาณ600กว่าคนครับผม มีการถ่ายทอดสดและการถ่ายทำวิถีทัศน์นะครับ เวลา 18 นาฬิกาจะเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์ครับ หลังจากนั้นแล้ว 21 นาฬิกาก็จะเป็นพิธีเปิดแสดงมหรสพครับ ระหว่างวันที่ 31 มกราคมถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับ ช่วงเช้า 9 โมงฮอด 4 โมงแลงครับก็จะมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านนะครับ มีการแข่งขันเซปักตะกร้อ หมอลำคูแข่งขันเปตอง แข่งขันฟุตซอล ประกวดขับร้องสารพันยะออกล่านิทรรศการนะครับ การแข่งขันสตรีทบาทครับการสาธิต เฮ็ดเครื่องสักการะบูชา การประกวดเล่านิทานธรรมะครับ เวลา 11 นาฬิกาครับจะ เป็นการถวายภัตตาหารเพล แด่พระภิกษุสงฆ์นะครับ 19 นาฬิกา เป็นการแสดงของนักเรียนครับ 18 นาฬิกาจะเป็นการเจริญพระพุทธมนต์ แล้วก็ 21 นาฬิกากับเปิดเวทีแสดงมหรสพครับ ส่วนพิเศษครับคือวันอาทิตย์ที่ 5 กุมภาพันธ์นะครับ เป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ช่วงเช้าครับ6 โมงเช้านะครับ จะเริ่มพิธีทำบุญตักบาตรครับ 10 โมง พิธีทอดผ้าป่ามหากุศลครับ 6 โมงแลงก็จะเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับ 6 โมงครึ่งจะเป็นการแสดงพระธรรมเทศนานะครับของพระเทพวราจารย์นะครับ เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีครับ 19:30 น.จะเป็นพิธีเวียนเทียนนะครับในวันขึ้น15ค่ำเดือน3ในงานนะครับกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ของทุกมื้อนะครับ ก็จะมี 11 โมงนี่ถวายเพลภัตตาหาร ทุกมื้อครับก็ขอเชิญพี่น้องร่วม กิจกรรมนำกันนะครับ ส่วน 18 นาฬิกาก็จะเป็นการเจริญพุทธมนต์นะครับก็จะ เฮ็ดทุกมื้อครับ แล้วก็มีตักบาตรสวรรค์ตักบาตรวันเกิด ตักบาตรประตู ตักบาตร108เสียงเซียมซี่ เสียงท้ายพระ นะครับแล้วก็ทำบุญผาป่ามหากุศล ส่วนกิจกรรมกีฬาภายในงานก็จะมีการแข่งขันฟุตซอลครับ เซปักตะกร้อครับสตรีทบาสครับ แล้วก็แข่งขันเปตองครับ ส่วนกิจกรรมแข่งขันด้านศิลปะวัฒนธรรม ก็จะเป็นการแข่งขันจัดพานบายศรีสามชั้นครับ การประกวดแข่งขันขับร้องสารพันยะครับ ส่วนกิจกรรม พิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาของปีนี้ก็คือการ ประกวดร้องเพลงรำวงมหาดไทยครับ จะจัดขึ้นในวันที่2 กุมภาพันธ์นะครับเวลา 19 นาฬิกา ครับ เป็นกิจกรรมบูรณาการของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ก็จะมีการแสดงศิลปวัฒนธรรม มีหมอลำดีดพิณ กิจกรรมวาดภาพระบายสี การถ่ายทอดเฮ็ดเครื่องสักการะบูชาอีสาน การเขียนอักษรโบราณนะครับ การถ่ายทอดการทำอาหารขนมพื้นบ้าน การทำเครื่องจักสานนะครับด้วยไม้ไผ่และใบไม้ การถ่ายทอดการทำขันหมากเป่งครับ การประดิษฐ์งานศิลปะจากเศษผ้าและวัสดุนะครับและการถ่ายทอดการทำ ธงใยแมงมุมนะครับ ส่วนศิลปกรรมด้าน การแสดงของสถานศึกษาก็จะมีของโรงเรียนอำนาจเจริญครับ โรงเรียนสาธิตเทศบาลเมืองอำนาจเจริญ โรงเรียนเทศบาล1วัดเทพมงคล โรงเรียนราชประชานุเคราะห์54นะครับ ส่วนการแสดงกิจกรรมวัฒนธรรมพื้นบ้านนะครับตอนกลางเว้นครับก็จะมีหมอลำคูหมอลำก่อนครับผม มหรสพก็จะมีภาคกลางคืนมีตั้งแต่วันที่30มกราถึงวันที่4กุมภาพันธ์ครับผม ก็มีนิทรรศการของหน่วยงานราชการนะครับมีสินค้าโอท็อป สินค้าจากโรงงานร้านค้าชุมชนครับมารวม ในกิจกรรมครับผม ส่วน หน่วยงานที่ ร่วมดำเนินกิจกรรมนะครับ งานบุญเดือน 3ของจังหวัดอำนาจเจริญหน่วยงานที่ดำเนินการก็คือสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดครับ ส่วนกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวและบริการ หน่วยงานดำเนินการก็คือสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดครับ กิจกรรมทำสื่อประชาสัมพันธ์ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับ ก็เป็นของหน่วยงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอำนาจเจริญครับ ครับสุดท้ายดีครับกับผม นายกเทศมนตรีเมืองอำนาจนะครับในฐานะผู้จัดและผู้เตรียมความพร้อม ในการจัดงานนมัสการพระมงคลมิ่งเมือง และมหกรรมบุญมหาอำนาจอำนาจเจริญปี 2566 ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับในจังหวัดอำนาจเจริญหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ มางานนมัสการพระมงคลมิ่งเมือง และมหกรรมบุญมหาอำนาจอำนาจเจริญ ระหว่างวันที่ 30 มกราคมถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ และการจัดงานก็จะจัดไปตลอดนะครับในปีต่อๆไปครับ ทั้งเทศบาลเมืองอำนาจเจริญและคณะกรรมการอนุรักษ์และพัฒนาพุทธอุทยานพระมงคลมิ่งเมือง จะ ทำการจัดงานให้ยิ่งใหญ่ขึ้นไปทุกปีครับครับขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีเมืองอำนาจเจริญเป็นอย่างสูงครับท่านณัฐพงษ์ตั้งสกุลกุลพัฒน์ครับก็ขอเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอำนาจเจริญแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเลยแล้วก็นักท่องเที่ยวครับมาเที่ยวงาน นมัสการพระมงคลมิ่งเมืองแล้วก็มหาบุญ มหกรรมบุญมหาอำนาจอำนาจเจริญนะครับประจำปี 2566 ครับระหว่างวันที่ 30 มกราคมจนถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับณพุทธอุทยานพระมงคลมิ่งเมือง อำเภอเมืองอำนาจเจริญกันนะครับผมครับ ในส่วนทิ้งท้ายในรายการในวันนี้ครับท่านป้องกันและก็ท่านนายกเทศมนตรีมีอะไรจะเสริม กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอำนาจเจริญครับมีไหมครับผม ท่านนายกมีไหมครับ
อ๋อ
ครับผมครับ
ก็อยากจะ เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับเข้ามาร่วมงานนมัสการพระมงคลมิ่งเมืองนะครับ เข้ามาถวายเพลภัตตาหารพระภิกษุสงฆ์นำกันนะครับแล้วก็ตอนแลงครับ 18 นาฬิกาก็จะมี การเจริญพระพุทธมนต์นะครับก็เชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับเข้ามาร่วมงานนำกันหลายๆครับครับขอบพระคุณครับ
ครับผมวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับต้องขอขอบพระคุณท่านพิชิตโสภาลุนครับป้องกันจังหวัดอำนาจเจริญและท่านณัฐพงษ์ตั้งสกุลกุลพัฒน์ นายกเทศมนตรีเมืองอำนาจเจริญที่ได้เกียรติมาร่วมรายการกับเรานะครับขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับขอบคุณที่รับชมผ่านทางแฟนเพจสวท.อำนาจเจริญ ขอบพระคุณท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดอำนาจเจริญครับท่านวาสนาแถวเพชรนะครับ ท่านอัชราศิริจันทร์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดอำนาจเจริญช่างเทคนิคและเจ้าหน้าที่ต้อนรับทุกเช้าวันพุธนะครับผมพีรพลบัวทองผู้ช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดอำนาจเจริญพร้อมด้วยท่านป้องกันจังหวัดอำนาจเจริญและท่านนายกเทศมนตรีเมืองอำนาจเจริญวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ